ราคาวัววันนี้ต้องวิถีพาไป สวัสดีครับพี่น้องผู้ติดตามช่องวิถีพาไปนะครับขออนุญาตเริ่มที่งัว พ่อพันธุ์นะครับงัวพันธุ์งาม ตอนนี้เดี๋ยวคุณพ่อเพิ่นรอให้ข้อมูลนะครับเด้อสองตัวแรกก่อนครับเปิดคลิปที่สองมาโดยงัวพ่อพันธุ์รอๆนะครับหนุ่มรอสูงใหญ่ ครับผมโอเคขอบคุณสวัสดีครับคุณพ่อ อ่าครับ เอามาสองตัวนะครับเนาะครับเอาตัวนี้กันครับพ่อเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ เปิดไว้ไอ้เจ็ดสิบครับ
เจ็ดสิบครับพี่น้องเจ็ดหมื่นบาทครับ
เออ ลูกลูกซีไว้
ลูกซี่ไหว้เด้อครับพี่น้อง
ใส่ใส่ได้แล้วโค้มได้แล้ว
ครับ ครับ ขนาดได้เลยเด้อครับ เอาพี่น้องพิจารณาเบิ้งครับนี่สูงไงเด้อครับนี่
สูงถึง
รอเลยครับ
บ่บุ
เดี๋ยวผมวัดให้ครับ ให้เบิ้งท้ายเขาครับ หนึ่งจุดห้าห้าบวกครับ เกือบร้อยหกสิบ เด้อพี่น้องเด้อ เจ็ดหมื่นบาทครับพี่น้องตัวนี้
ลดได้คุยกันได้
ราคาคุยได้เนาะพ่อเนาะครับรับประกันทุกอย่างลูกซี่ไหว้เนาะพ่อครับ รับประกันแข้งขาทุกอย่างเนาะพ่อ
รับประกันเลยขาตรงขาร้อนรับประกันใส่งานได้แล้ว
ครับผม ครับ ครับผมพร้อมใส่งานนะครับพี่น้องนี่เอา เจ็ดหมื่นบาทครับตัวที่สองนะครับพ่อ ตัวนี้ครับ
ตัวที่สองนี่ก็ตั้งไว้เจ็ดหมื่นเพื่อนครับ
เจ็ดหมื่นด้วยกันครับพี่น้อง
ท้องว่างครับขายลูกออกไปแล้ว
เจ็ดหมื่นทองว่างนะครับเด้อทายลูกออกไปเรียบร้อยแล้วครับ
ลูกสองตัวแล้ว
ครับลูกสองแล้วครับพี่น้อง สูง ครับ สูงไงเด้อครับเนี่ยเบิ้งท้าย
รับประกันหมดลูกหมดลูก
ครับรับประกันหมดลูกน้ำครับพี่น้อง
แม่นรับประกันบ่มีคำว่าหมดลูกออก
ครับ
หมดลูกออกขึ้นกันเลย
ครับผม หนึ่งจุดห้าเก้า บวกครับพี่น้อง หนึ่งจุดห้าเก้า บวกความสูงนะครับเด้อคุณพ่อว่ารับประกันหมดลูกนะครับเนาะ เอา แม่พันธุ์ดีเด้อครับเนี่ย เจ็ดหมื่นบาทครับพี่น้องท้องว่างน้ำครับเจ็ดหมื่นบาท เอาตัวนี้เด้อ อ่าถ้วยอีกรอบเด้อครับถ้วยอีกรอบตัวนี้ครับตัวผู้ครับนี่เจ็ดหมื่นบาทลูกซี่วายครับลูกซี่วายเจ็ดหมื่นบาทนะครับ ตัวนี้ตัวแม่ท้องว่างครับเจ็ดหมื่นบาทด้วยกันครับ เอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับพ่อ
ไอ้ ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
หนึ่งแปด
หนึ่งแปด
หกห้า
หกห้า
แปดห้าห้า
แปดห้าห้า ศูนย์แปดศูนย์หนึ่งแปด
หกห้า
หกห้าแปดห้าห้าครับตัวละเจ็ดหมื่นบาทครับพี่น้องผู้หนึ่ง
แปดห้าห้า ครับรถได้ครับรถได้
อ่าผู้หนึ่งแม่หนึ่งครับลดได้ราคาลดได้เด้อตัวแม่นี่ประกันหมดลูกเด้อครับนี่
ครับ รับประกันเลยหมดลูกหมดลีออกขึ้นกันเลย
ครับ ครับผม เอา มาจากทางไหนครับพ่อ
บ้านเมี่ยงทองครับ
บ้านเมืองทองอยู่
ตำบลเมี่ยงทองอำเภอเมี่ยงร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ด
โอ้ครับผมอยู่อำเภอเมืองร้อยเอ็ดนี่เนาะครับใกล้ๆบ้านเฮานี่แหละครับผม โอเคขอบคุณครับคุณพ่อ
ลูกไปใส่ตา
ครับ ไปครับเฮา
ลูกมันหายพี่น้อง
เอา เบิ่งแม่ลูกกันครับคุณพ่อสวัสดีครับเหลือจักโตครับพ่อ แม่ลูกนะพ่อเนาะเปิดไว้เท่าไหร่ครับพ่อ เปิดไว้จักบาทครับ
เก้าสิบห้าครับ
เก้าสิบห้านะพ่อเนาะ
มองขายเลยครับ
อ่า ลูกนี้ตัวใดพ่อลูกของตัวใดเนาะ เอาให้เพิ่นขึ้นมาก่อน เก้าสิบห้าครับพี่น้อง ลูกตัวใดครับพ่อนี่ลูกมันลูกไอ้ของพ่อตัวใดครับ
ลูกที่ไหวครับ
ลูกซี่ไหว้ครับพี่น้องเอ้ยจักเดือนแล้วครับ
เจ็ดเดือนครับ
อ่าเอานี่ เบิ้งท้ายเพิ่นอันนี้ทั้งหน้าแม่เพิ่นเด้อครับเด้อนี่ครับ เบิ้งด้านข้างนะครับ เลิกๆเด้อครับนี่ รับประกันแข้งขาเนาะพ่อเนาะ ผมให้เบิ้งท้ายครับ เออ อ่าหนึ่งจุดห้าห้าบวกครับหนึ่งจุดห้าห้าบวก ครับพี่น้อง เบิ้งด้านในอีกรอบหนึ่งเอ๊บ เอา ครับผม อ่า อันนี้ถ่ายรูปเพิ่นครับ นี่เด้อครับ เอา ให้เบิ้งท้ายครับให้เบิ้งท้าย ให้เบิ้งท้ายแม่เด้อครับนี่เออ
หลายก็นั่นนะครับมาติดต่อหมองซื้อขายกันมาเช้านี้นะครับ
ครับผมเก้าหมื่นห้านะพ่อเนาะครับอาแม่ลูกครับฝากเบอร์โทรไว้เลยครับพ่อ
โทษพ่อ
จำได้ป่ะครับ
บ่ได้
<laughs> บ่เป็นหยัง นะครับเอานี่เด้อผู้ใดติดต่อสนใจมาเบิ่งได้ที่ตลาดหน้าบ้านหันนะครับคุณพ่อเพิ่นมาประจำอยู่แล้ว มาจากทางไหนครับพ่อ
ลาดใสครับ
กำมะลาไสกาฬสินธุ์เฮาเนาะครับเนาะเอาเก้าหมื่นห้าได้ลูกซี่ไว้ครับพี่น้อง ครับผม โอเค ขอบคุณแล้วครับพ่อ ครับ เอา สวัสดีครับเดี๋ยวครับพ่อเอามาจากโตครับ
เอามาสองขายตัว
เหลือตัวเดียวเดียวนะครับเนาะครับเปิดไปเท่าไหร่ครับตัวนี้
เปิดไว้ห้าสอง
ห้าสิบสองครับห้าหมื่นสองพันบาทด้วยครับพี่น้อง ห้าหมื่นสองครับอ้าว นี่ครับสูงใหญ่ด้วยครับนี่ให้เบิ้งถ่ายกัน เปิบ อ่ะมาหันกดค้างไว้ครับ หนึ่งจุดห้าห้า บวกด้วยครับ หนึ่งจุดห้าห้า บวกความสูง ครับผม รับประกันทุกอย่างนะครับพ่อแข้งขาทุกอย่างครับผม ในเบื้องหน้าเพิ่นก่อนครับ นี่เด้อครับ โอเค อ่าผู้ใดสนใจเด้อครับฝากเบอร์โทรไว้นะครับพ่อ
ศูนย์ ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
สามหนึ่งศูนย์
สามหนึ่งศูนย์
แปดเก้าเจ็ดสาม
แปดเก้าเจ็ดสาม ศูนย์เก้าสี่ สามหนึ่งศูนย์ แปดเก้าเจ็ดสามเปิดไว้ที่เท่าไหร่นะครับห้า
ห้าสอง
ห้าหมื่นสองพันบาทครับพี่น้องเอา ผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อติดต่อคุณพ่อมาได้เลยครับโอเค ครับ ช่องวิถีพาไปครับพ่อวิถีพาไปครับผมที่ลงมือนี้แหละครับ
เปิดเบิ้งนะ
ครับ โอเคขอบคุณแล้วครับพ่อ ครับเฮา ข้างในเริ่มแน่นแล้วเด้อครับนี่ว่าเริ่มแน่นแต่ก็ยังย่างได้ยังทายได้ง่ายอยู่ครับโอเคอยู่ เทียบกับมือว่านนี่ก็ ตัวนี้จะง่ายอยู่ครับ อ่ะเบิ่งคุณพ่อเดี๋ยวก่อน ครับสวัสดีครับ รถเอาตัวใดมาครับผม
แม่ลูก
แม่ลูกครับเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
สองหมื่นเก้า
สองหมื่นเก้าพันบาทครับพี่น้องสองหมื่นเก้าพันบาทเด้อเนี่ยเอา ผู้ใดมัก นี่เด้อครับเด้อ เบิ่งท้ายเพิ่นก่อน นี่ครับ อ่า หนึ่งจุดสองสี่บวกด้วยครับความสูง หนึ่งจุดสองสี่ บวกครับผม สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเนาะครับ ลูกผู้หรือแม่นะ ลูกผู้หรือแม่ครับ ลูกตัวผู้นะครับ อ่ะโอเคครับผมฝากเบอร์โทรไปนะครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หกสี่สอง
หกสี่สอง
ศูนย์ห้าสองเก้า
ศูนย์ห้าสองเก้า ศูนย์เก้าแปด หก หกสี่สอง ศูนย์ห้าสองเก้า สองหมื่นเก้าพัน บาทแม่ลูกครับพี่น้องรับประกันทุกอย่างเนาะครับเนาะ ครับ โอเคขอบคุณหลายครับ นะครับ
รถลัง
ไปต่อครับ คุณพ่อสวัสดีครับเอามาจากตัวครับพ่อ
เหลือตัวเดียวเรามาสองตัว
ครับแม่ลูกบ่ครับนี่
ตัวเดียว
โอ้ตัวเดียวนี่เนาะครับเนาะเปิดเท่าไหร่ครับพ่อ
เปิดไว้ยี่สิบสี่ละ
ยี่สิบสี่ครับนี่อ้าพี่น้องเมืองราคาเบาๆเด้อครับนี่สองหมื่นสี่พันบาทครับพี่น้อง สองหมื่นสี่พันบาทครับ หนึ่งจุดสามสามบวกครับ หนึ่งจุดสามสามบวกความสูงได้อพี่น้องเด้อสองหมื่นสี่พันบาทโอ้ราคาน่าสนใจครับพี่น้องเนาะ รับประกันแข้งขาเนาะพ่อเนาะ ครับ ครับคนเหลือตัวเดียวเดี๋ยวผมพาเบิ้งท้ายให้เบิ้งก่อน เอานี่เด้อครับ อ่ะเบิ่งท้ายให้ก่อน อ่าค่อยๆไปเด้อครับให้เบิ่งละเอียดก่อน โอเคครับฝากเบอร์โทรไว้นะครับพ่อ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สี่สามสาม
สี่สามสาม
สองสาม
สองสามหนึ่งแปดศูนย์แปดเจ็ดสี่สามสามสองสามหนึ่งแปดสองหมื่นสี่พันบาทครับ
ปปแทนสารคาม
อยู่บ้านไหนครับผม
อยู่บ้านขว
บ้านขวาวใกล้ๆเนาะครับเนาะเอาสารคามเฮานี่ครับพี่น้องบ้านขวาวเด้อครับเด้อใกล้ๆบ้านหันนี่แหละเอา โอเคสนใจติดต่อคุณพ่อมาได้เลยครับ สองหมื่นสี่พันบาทครับพี่น้องราคาน่าสนใจครับ
รถสองคันนี่นะครับขอความร่วมมือขยับแป๊บนึง
อะไรผมทายหน้าเพื่อนในเบิ่งก่อน
นะครับว
รับประกันตำหนินะพ่อเนาะ
บไม่ไม่ล้อลิงสามหนึ่งหกเก้ากาฬสินธุ์
โอเคขอบคุณนะครับพ่อ
สามหนึ่งหกเก้ากาฬสินธุ์นะครับ
ไปต่อเลยครับพี่น้อง สวัสดีครับ เอามาจากโตครับ
สองตัวครับ
เหลือเท่านี้เปล่าครับ เอาตัวนี้เปิดไปเท่าไหร่ครับ
ตัวละแปดสิบครับ
แปดตัวละแปดสิบเนาะครับเนาะครับผมโอ้หนึ่งว่างามท้องเปล่าหรือว่าทับเหรอครับเนี่ย
ทับแล้วครับ
ทับ ซี วาย ครับผมมีใบเปล่าครับ
ใบวิ่งไปน้องซ้าย
อ๋ออ่าบ่เป็นหยังครับ ซี วาย ซี วาย ยังครับ
ได้ศูนย์เก้าหก
ซี วาย ศูนย์เก้าหกครับพี่น้องตัวนี้เอาทับไปแล้วเด้อครับ นี่เด้อ ตัวละแปดสิบตัวละแปดหมื่นบาทครับพี่น้องตัวละแปดหมื่นบาทนะครับ ซี วาย ศูนย์เก้าหก อ่า หนึ่งจุดสี่สองบวกครับ หนึ่งจุดสี่สองบวกนะครับเด้อเอาอีกตัวหนึ่งครับ นี่เรื่องไทยก่อน อ่าตัวนี้ครับ หนึ่งจุดห้าสอง บวกครับ หนึ่งจุดห้าสอง บวกเลยครับเด้อ อันนี้ครับ
ท้องสติงเล่
ท่องตัวไหนก็ครับผมฟังบ่ได้ยิน สปินเว่นะครับเนาะสติงเล่อ่ะ จักเดือนครับ สี่เดือนนะครับเนาะ ตัวนี้ ซี วาย ศูนย์เก้าหก สองเดือนครับพี่น้องเอาโตละ แปดหมื่น บาทครับรับประกันแข้งขานะครับเนาะ
ประกันท้อง
ประกันท้องพร้อมครับนี่เอาเรียบร้อยแล้วครับตัวละ แปดหมื่น ได้พี่น้องเด้อสนใจ ติดต่ออ้ายมาเลยครับฝากเบอร์ไว้นะครับ
ศูนย์เก้าสองครับ
ศูนย์เก้าสอง
สี่หนึ่งสี่
สี่หนึ่งสี่
แปดสี่สามแปด
แปดสี่สามแปด ศูนย์เก้าสอง สี่หนึ่งสี่ แปดสี่สามแปดมาจากทางไหนครับ
น้องพ่อครับน้องพ่อ
เอาน้องพ่อรอยเอ็ดห้อยเนาะครับผมเอา ติดต่ออ้ายมาได้เลยเด้อครับเด้อขอบคุณหลายครับ อ่าสวัสดีครับพ่อ เหลือจักโตครับพ่อ
เหลือนี่แหละครับ
ตัวเดียวเนาะครับเนาะเอาเปิดไว้เท่าไหร่ครับพ่อ เจ็ดหมื่นถ้วนเนาะครับเนาะ เจ็ดหมื่นถ้วน โอ้สูงใหญ่เลยเด้อครับเนี่ยผมเบิ้งทายหน้าให้เบิ้งก่อน ท้องสี่เดือนป่ะครับ สิบสี่เดือนแล้ว ครับ ว่าสาวเด้อพี่น้องเด้อ อ่าเบิ้งขาก่อน รับประกันแข้งขาเนาะครับเนาะ ครับผม อ่ะนิ่งๆเลยครับ หนึ่งจุดห้าสี่ บวกครับพี่น้อง เจ็ดหมื่นถ้วนนะครับเนาะ เจ็ดหมื่นบาทครับ ครับผมอ่าเดี๋ยวผมขอถ่ายถ่ายให้เบิ่งก่อนครับพี่น้อง อ่า คลิปนี้ใจเย็นๆนะครับเด้อนี่ ให้เบิ่งอย่างละเอียดเลยครับพี่น้องผู้ใดสนใจอ่าโอเคครับฝากครับ
อายุยัง
ฝากเบอร์โทรไว้นะครับผม
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์ แปด เจ็ด
แปดหกเจ็ด
แปด หก เจ็ด
ศูนย์ห้าสี่แปด
ศูนย์ ห้า สี่ แปด ศูนย์ แปด เจ็ด แปด หก เจ็ด ศูนย์ ห้า สี่ แปด ครับผม เจ็ดหมื่น บาท อันนี้ครับผม
วันตูมห้องใช่วะ
บ้านตุมเอ่ออำเภอคลองชัยร้อยเอ็ดเท่านี้เนาะครับเนาะ
กาฬสินธุ์
โอ้กาฬสินธุ์ขอไปครับอำเภอคลองชัยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องอ่ะ
บ้านตูม
ครับ โอเคครับผู้ใดสนใจติดต่อคุณพ่อมาได้เด้อครับเด้ออำเภอคลองชัยเด้ออ๋อกาฬสินธุ์ครับผมขอบคุณหลายครับพ่อดีครับไปครับเฮาสวัสดีครับสวัสดีครับไอ้เอาตัวไหนมาครับนี่
นี่ครับ นั่นเขาครับ
ครับเปิดไปเท่าไหร่ครับ
สามสิบเก้าครับ
สามสิบเก้าพี่น้องสามหมื่นเก้าพันบาทครับ
ว่าหน่อยๆเรียกเรียกบอกเบอร์โทร
ครับ อ่าหนึ่งจุดสี่ศูนย์บวกครับหนึ่งจุดสี่ศูนย์บวกอ่าผมเดี๋ยวเบิ้งนายก่อนครับเดี๋ยวเบิ้งนายก่อนครับพี่น้องครับผม
สวยครับ
รับประกันตำหนิเนาะพ่อเนาะ
รับประกันครับ
ครับเอา สายโบสผู้ใดมักโบสเด้อ
ครับบัวขาวเลือดไหลครับ
อ่า ครับโบสขาวเลือดเลือดไหลเลยเด้อครับนี่ครับขอราคาอีกรอบหนึ่งครับเปิด
สามหมื่นเก้าพันครับ
สามหมื่นเก้าพันบาทครับพี่น้องครับฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์ แปด สาม
สี่เก้าศูนย์
สี่ เก้า ศูนย์
เก้าสองเจ็ดหก
เก้า สอง เจ็ด หก ศูนย์ แปด สาม สี่ เก้า ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด หก อ่าเจ้าเดียวกันนะครับเนาะเอา
สามหมื่นสองครับ
สามหมื่นสองพันบาทครับพี่น้อง สามหมื่นสองพันบาทเด้อครับเด้อเอานี่ สาวสวยครับสามหมื่นสองพันบาท อ่าเบิ้งข้างหน้าเพิ่นแล้วเด้อครับ ได้เบิ้งท้ายกัน เอา นี่ครับ เอา หนึ่งจุดสามหนึ่งบวกครับหนึ่งจุดสามหนึ่งบวกให้เบิ้งท้ายกัน เอานี่เด้อครับ สองตัวนะครับเนาะ ขอขอเบอร์โทรอีกรอบนึงครับ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์ แปด สาม
สี่เก้าศูนย์
สี่ เก้า ศูนย์
เก้าสองเจ็ดหก
เก้า สอง เจ็ด หก ศูนย์ แปด สาม สี่ เก้า ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด หกตัวนั้นครับสามหมื่นเก้าพันบาทครับพี่น้องตัวนี้สามหมื่นเก้าเด้อตัวนี้สามหมื่นสองพันบาทนะครับเนาะเอา ติดต่อได้แล้วครับผม โอเค ขอบคุณหลายครับ ไปครับเฮา ทางนี้เบิ้ง สูงไงเลย
อ่ามันเบิดรถยังอันนี้กันเนาะเท่านั้น
เอาเบิ้งต่อครับพี่น้อง งัวแน่นครับตรงนี้อยู่ในกลางกลางตลาดนี่ก็ค่อนข้างแน่นแล้วครับ แต่ก็พอย่างได้ครับ ไปได้เยอะ ฮะ คุณพ่อสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดี
พ่อมาจากโตครับพ่อ
แม่ลูก
แม่ลูกเนี่ยครับเปิดไว้เท่าไหร่ครับพ่อ
เด้อ เปิดไว้หกสิบสอง
หกสิบสองนะครับเด้อหกหมื่นสองพันบาทครับท้องว่างไหมครับหรือทับแล้ว
บ่ว่าง
ท้องว่างนะครับ อันนี้ลูกตัวใดเนาะครับนี่
ลูกตัวแรก
ครับโอ้สีงามนะครับนี่พี่น้องผู้หรือแม่นะครับเนี่ย แน่บ่เห็น
ตัวผู้
ตัวผู้นะพ่อนะเอาเอาให้เบิ้งหน้ากันครับพี่น้อง ให้เบิ้งหน้าครับ อ่า
ก็เลี้ยงมา ลูกเก่งพันล้านได้เดือนเดียวลูก
ครับ เด้อ ครับเดี๋ยวเบิ้งท้ายให้เพิ่นให้ก่อน ให้เบิ้งท้ายเพิ่นก่อนนะครับ นี่ เอา เดี๋ยวใจเย็นๆค่อยๆไปครับพี่น้อง ให้เบิ้งละเอียดนะครับเด้อผมสิซอยให้เบิ้งได้ละเอียดเลยมื้อนี้ ครับลูกแรกนะพ่อเนาะครับ รับประกันแข้งขานะพ่อ
ครับบ่มีตำหนิหยังรับประ
อ่ะ ครับรับประกันตำหนิแข้งขาทุกอย่างครับพี่น้อง ครับ ฝากเบอร์โทรไว้นะครับพ่อ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
สามสามเจ็ด
สามสามเจ็ด
ศูนย์สามเจ็ดห้า
ศูนย์สามเจ็ดห้า ศูนย์แปดแปด สามสามเจ็ด ศูนย์สามเจ็ดห้าเปิดไว้เท่าไหร่ครับผม
เปิดไว้หกสอง
หกสิบสอง หกหมื่นสองพันบาทครับอยู่ไสครับพ่อ
อยู่เชียงยืน
อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามเฮานะครับเด้อเอา
เอาลูกแรก
ผู้ใดสนใจครับง้อลูกแรกครับคุณพ่อรับประกันทุกอย่าง
เก่งพันล้านเออรับประกันทุกกรณี
ครับ ครับผม
ลูกคนรอ
ราคาคุยได้นะพ่อเนาะ
คุยกันได้
ครับ เอา
ตาดีเมื่อลูกแรก
ครับ ขอบคุณหลายครับพ่อ นะครับเฮา อ่าข้างในมีอีกหลายด้วยครับนี่ เอา ผู้ใดที่เพิ่น อยู่กับงัวผมจังสิเขาไปถามได้เลยครับเด้อบางโตที่เพิ่นบ่มีเจ้าของกะ กะบ่สามารถได้ข้อมูลกะจะยังบ่ได้เข้าไปเลยครับ เอา เดี๋ยวเด้อครับ เดี๋ยวแนมหาราคาก่อน สวัสดีครับมาเบิ่งหรือมาเอ้ยขายครับนี่
เอาเบิ่งมาเทิงมาซื้อมาขาย
อ๋อมาซื้อเดี๋ยวเอามาขายบ่ครับพ่อ
มาอยู่
อยู่ไสครับ
จังว่านี่
ตัวไหนครับพ่อ นี่บ่ครับ นี่บ่ครับพ่อครับเปิดไปเท่าไหร่ครับพ่อ
ที่สาม
สี่สิบสามครับสี่หมื่นสามพันบาทครับ สูงใหญ่นะครับนี่เอา สี่หมื่นสามพันบาทเดี๋ยวผมถ่ายถ่ายให้เบิ่งกัน สี่หมื่นสามพันบาทครับ อ๋อเป็นเหเบิ่งถ่ายบ่เนาะนี่ นี่ครับ อ่ามันหมุนพอดี นี่เด้อครับเด้อสี่หมื่นสามพันบาทครับ ผู้ใดสนใจครับ สูงไงน่าจะร้อยห้าสิบบวกอยู่ อ้าว ตัวเดียวป่ะครับพ่อ
หลายอยู่พวกนี้
มูนี่มาแม่นเบิร์ดเลยป่ะครับเอาผมขออนุญาตทายตอนในตัวนี้นะครับพ่อเปิดไปเท่าไหร่
นี่เก้าสี่ห้าร้อย
เซาสี่ห้าร้อยตัวนี้นะครับเนาะสองหมื่นสี่พันห้าร้อยครับพี่น้อง เอาตัวนี้เด้อสาวน้อยหนึ่งจุดสามหนึ่งบวกครับหนึ่งจุดสามหนึ่งบวกสองหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทครับ สองหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทเอา รับประกันแข้งขานะพ่อเนาะ ครับ บ่มีถกบ่มีถอนเลยเอาคุณพ่อรับประกันแล้วนะครับ ครับตัวอื่นแล้วครับพ่อ
ตอนนั้นก็เก้าสี่ห้าร้อย
เซาสี่ห้าร้อยโอ้ราคางามนะครับพี่น้องนี่ ราคานี่น่าสนใจครับสองหมื่นสี่พันห้าร้อยครับตัวนี้สองหมื่นสี่พันห้าร้อยบาท สาวสวยครับสาวสวยเอานี่ เดี๋ยวเพิ่นบ่อยู่ซื่อๆอยากท้ายท้ายครับ บ่ได้ นี่เด้อ เอา ครับราคาสำคัญครับสองตัวนี้สองหมื่นสี่พันห้าร้อยครับกับตัวนี้ครับ โอเคสาวสวยครับ ตัวอื่นครับพ่อมีบ่ครับ
มีเท่านี้
ตัวนี้เนาะอ่าฝากเบอร์โทรไว้นะครับพ่อ
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์สองหก
ศูนย์สองหก
สามศูนย์สามแปด
สามศูนย์สามแปดศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์สองหกสามศูนย์สามแปดครับราคาเนี่ยพอฟังอย่างดีครับพี่น้องโดยเฉพาะสองแม่นี่ครับสองสาวสวยนี่ครับนี่สองหมื่นสี่พันตัวละสองหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทครับนี่ครับตัวนี้เด้อ ครับตัวนั้นครับเพิ่นบ่อยเก่าไก่ <laughs> นี่เด้อครับเด้อเอาติดต่อคุณพ่อมาได้มาจากทางไหนครับพ่อ
มาจากบ้านไผ่
อำเภอบ้านไผ่ขอนแก่นนะพ่อเนาะเอาโอเค ครับใครสนใจก็ติดต่อไปได้ ครับผมขอบคุณครับพ่อครับ อ่ะเดี๋ยวมันไปก่อน อ่ะโอเคครับ สำหรับการถ่ายทำ คลิปที่สองครับของช่องวิถีพาไปกับขออนุญาตยุติการถ่ายทำเพียงเท่านี้ครับ เอฟ ซี ท่านใดที่ติดตามมาถึงคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องในสร้างสรรค์คลิปต่อไปครับพบกันใหม่คลิปต่อไปครับสำหรับมื้อนี้สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ